สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card ในหัวข้อ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด เลือกมาเลยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หนึ่ง สอง ได้กองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด สองดาบ อัศวินถือไม้ The Tower ควีนถือถ้วยนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่เป็นประเด็นปัญหานะคะ อุปสรรคหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา เป็นเรื่องที่เป็น เรื่องที่ทำให้เราเฟลเสียความรู้สึกผิดหวังแบบรุนแรงนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะได้รับการช่วยเหลือ หรือนะคะเราเองจะมีอำนาจในการคิดในการตัดสินใจมากขึ้น มีคนที่รัก มีคนที่เมตตาเราเข้ามาช่วยเหลือเรา คอยไกด์คอยสนับสนุน คอยให้คำชี้แนะ คอยให้คำแนะนำตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะมีการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ เป็นการเดินทางที่เราไม่ได้ plan ไว้ว่าเราจะเดินทางก็ได้ในช่วงนี้นะคะ มีบางท่านที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ มีบางท่านที่จะได้เดินทางไปต่างอำเภอต่างจังหวัดด้วยนะคะ หรือคนที่เงียบหายไปนะคะ คนที่บล็อกเราไป หรือคนที่ไม่ได้สื่อสารกับเราเนี่ย จะติดต่อเข้ามาแบบฉับพลัน แบบงงๆนะคะ มาคุยกันแบบงงๆก็ได้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองค่ะ มาดูกันว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวของเรากำลังจะช่วยเหลือเราเรื่องใด หนึ่งนะคะ คือเรื่องที่มันเป็นประเด็นปัญหาในชีวิตเรามาอย่างเนิ่นนานนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาเรื่องการเงินค่ะ ถ้าเรามีประเด็นเรื่องการเงินอยู่นะคะ เงินติดขัดนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ เอ่อ หรือเราเองกดดันในเรื่องของการใช้เงินนะคะ คุณเองนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่านะคะ ใครที่เงินเขาเรียกว่าอะไร เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หมุนเงินไม่ทัน รายจ่ายเยอะนะคะ มากกว่ารายรับ การเงินไม่คล่องตัว คุณจำเป็นที่จะต้องทำงานอย่างหนักอดทน โอ้โห มุ่งมั่นตั้งใจมากๆที่จะทุ่มเทเพื่อหาเงินไป support ครอบครัวไป support คนที่คุณรัก อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยการเงินจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ให้คุณเนี่ยสร้างบุญสร้างบารมีสะสมบุญบารมีไว้เยอะๆนะคะ สิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจ สิ่งที่เราทุ่มเทเนี่ยได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สู้ๆค่ะ ให้กำลังใจกองสองนะคะ